บูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo ปีนี้ครับไฮไลท์เขามีรถเปิดใหม่ถึง 7 รุ่นนะครับ โดย 6 รุ่นเนี่ยจะอยู่ในบูธ Mercedes-Benz นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ลาน test drive นะครับ เพราะว่ารถคันมันใหญ่มากไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ส่วนจะมีรถรุ่นอะไรทั้ง 7 รุ่นนั้นตามผมมาดูดีกว่าครับ รถคันแรกนะครับที่จะพามาดูก็คือตัว Mercedes Maybach EQS 680 SUV นะครับ คันนี้จะถือว่าเป็นรถไฟฟ้า BEV คันแรกของแบรนด์ Mercedes Maybach นะครับที่สุดแห่งยนตกรรม SUV นะครับตัวนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ PSM นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะติดตั้งบริเวณเพลาขับด้านหน้าและหลังนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 658 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 950 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100นะครับ เพียงแค่ 4.4 วินาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ มีความจุถึง 118 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 12 ล้าน5แสนบาทครับ ส่วนคันที่เห็นอยู่นี้ครับ Mercedes-Benz G450D นะครับ ตัวนี้เป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาดความจุ 2,989 ซีซีนะครับ มาพร้อมกับระบบ ISG2 นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ 367 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง 750 นิวตันเมตรนะครับ เคลมเอาไว้นะครับ0ถึง100 เพียงแค่ 5.8 วินาทีนะครับ แล้วก็top speed นะครับอยู่ที่ 210 กิโลเมตร สนนราคานะครับอยู่ที่ 12 ล้าน2แสนบาทสำหรับตัว G450 ดีเซลครับ ส่วนอีกคันหนึ่งครับคือ Mercedes Maybach S580e Premium นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็ที่มาคราวนี้คือสีใหม่ครับ สี High Tech Silver นะครับ ราคาอยู่ที่ 11 ล้าน3แสนบาทครับ ไฮไลท์คันหนึ่งครับคือ E350e Exclusive นะครับ ตัวนี้นะครับโลโก้ใหม่นะครับเป็นดาวลอยแล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 4 ของ Mercedes-Benz นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ มีความจุอยู่ที่ 25.4 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้มากกว่า 100 กิโลเมตรนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร0ถึง100นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 6.4 วินาทีนะครับ รับไฟได้ทั้ง DC และ AC นะครับ0ถึง100เนี่ย แบตเตอรี่นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนปลั๊กปกตินะครับ 11 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ0ถึง100 ภายในเวลาแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองครับ ส่วนอีกคันหนึงครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ด้วยนะครับ ก็คือตัว G580 นะครับ With EQ เทคโนโลยีจาก Mercedes-Benz นะครับ ตัว G580 เนี่ยถือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ ต่อเนื่องมาจากตัว G-Class นะครับ โดยมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยคือรุ่น Standard แล้วก็ Edition 1 นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ 4 ตัวนะครับ แยกติดตั้งทั้ง 4 ล้อนะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 587 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 164 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 เคลมเอาไว้อยู่ที่ 4.7 วินาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็top speed เขาอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive นะครับ วิ่งได้ไกล 473 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็รองรับ DC ได้ถึง 200 กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จเพียงแค่ 32 นาทีจาก 10-80%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น AC เนี่ยนะครับรองรับถึง 11 กิโลวัตต์อาวนะครับ ใช้เวลา 0 ถึง 100 เนี่ยนะครับ 11 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ รุ่น Standard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่9ล้าน5แสนบาทนะครับ ส่วน Edition 1 นั้นเนี่ยมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 6 คันเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 12ล้าน2แสนบาท V300D Executive นะครับ ตัวนี้เป็นรถแวนอเนกประสงค์ขนาด 6 ที่นั่งในตระกูล V-Class นะครับ เป็นรุ่นนำเข้ามาจากยุโรปนะครับ ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถครอบครัวนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ 1,950 ซีซีนะครับ พละกำลังอยู่ที่ 237 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100นะครับ ภายในระยะเวลา 7.4 วินาทีนะครับ top speed ครั้งนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 9 จังหวะนะครับ หรือว่า G9 Tronic นะครับ ตรงนี้ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 5,820,000 บาทครับ ส่วนไฮไลท์คันนึงครับอยู่ข้างนอกก็คือตัว Benz Vito นะครับ คันใหญ่มากไม่สามารถที่จะเข้ามาในฮอได้ แต่ถ้าเกิดอยากดูนะครับ ให้ทางที่ปรึกษาการขายพาไปดูรถได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือบูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo ปีนี้ครับ